สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ election 66 ครับ ก็เป็นการวิเคราะห์เจาะลึก ศึกเลือกตั้งสสนะครับผม 2566 นะครับก็ตอนนี้ค่อนข้างจะมีประกาศที่ชัดออกมาแน่นอนอย่างชัดเจนแล้วนะครับโดยแล้วคงไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับผม การแบ่งเขตเลือกตั้งสสกทมจะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ ตรงกับรูปแบบที่ 1 ของแบบใหม่นะเพราะว่าตอนแรกเสนอไปทั้งหมด 8 แบบแป้งหมดเลยนะครับเลยเปลี่ยนใหม่หมดเป็น1 1มีทั้งหมด1ถึง4ครับมี4แบบ1กับ2ดูพิลึกพิลั่นดู3 3กับ4ดูยังผู้ดูมีความเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อย แต่สุดท้ายครับกกตกลางก็เลือกรูปแบบที่1มานะครับ มันเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากเขตเลือกตั้งที่1ครับสีเหลืองๆนี่ อันนี้เหลืองๆนี่ นะครับก็ เป็นเขตพระนครนะครับป้อมปราบศัตรูพ่ายแล้วก็สัมพันธวงศ์นะครับซึ่งเป็นเขตกรุงเทพชั้นใน3เขตอยู่แล้วนะครับแต่ประชากรยังไม่มากพอครับต้องไปดึงเขตอื่นมาเพิ่มอีกก็ดึงบางรักมาเพิ่มนะ แล้วก็ดุสิตมาครึ่งเขตนะครับผมทุกแขวงครับยกเว้นแขวงนครชัยถนนนครชัยศรี มีทว่าถนนด้วยแขวงถนนนครชัยศรีคือเมื่อก่อนตรงเนี้ย พื้นที่เดิมจะมีพระนครป้อมปราบ แล้วก็สัมพันธวงศ์แล้วก็ดุสิตยกเว้นแขวงถนนนครชัยศรีใช่ไหมครับแต่รอบนี้พิเศษครับเพิ่มอีกหนึ่งพื้นที่ก็คือเขตบางรักครับผมนี่ครับเขตบางรัก นี่อันนี้เหลืองๆนี่อันนี้อันล่างๆนี่ นะครับส่วนเขตเลือกตั้งที่2ครับก็ผิดแผกแหวกแนวไปจากเดิมเพราะเมื่อก่อนจะเป็น ปทุมวันบางรักสาทรใช่ไหมครับตอนนี้เขาจะเปลี่ยนครับเป็นปทุมวันสาทรครับตัดบางรักออกไปแล้วเพิ่มราชเทวีเข้ามาครับซึ่งเป็นเขตนี้ครับนี่ครับราชเทวีบนนี่สีส้มนะ แล้วก็แบบที่3ไม่ใช่แบบที่3เขต3ครับเหมือนเดิมครับบางคอแหลมยานนาวานี่ครับ บางคอแหลมยานนาวานึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงเอเชียทีค แล้วก็เทอร์มินอล21พระราม3นะครับผมแล้วก็อะไรนะทีออนที <laughs> อยู่เยื้องๆกันโรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์ ท่าน้ำสาธุประดิษฐ์อะไรอย่างนี้นะครับผมก็เป็นเขตบางคอแหลมกับยานนาวานะครับ เขต4ครับคลองเตยวัฒนาครับนี่ครับ สุขุมวิทช่วงต้นๆไม่ว่าจะเป็นนานาอโศก พร้อมพงษ์นะครับทองหล่อเอกมัย นะครับปรีดีพนมยงค์รวมถึงอ่อนนุช นะครับโอ้โห แล้ว นั่นแหละครับ เขต5ครับ อันนี้ครับเขต5เป็นเขต ห้วยขวางกับวังทองหลางถึง3แขวงด้วยกันนะครับ ก็คือแขวงสะพาน2แขวงวังทองหลางและแขวงพลับพลานะครับ ไม่เอาแขวงคลองเจ้าคุณสิงห์แค่แขวงเดียวเท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็เขต6นะครับผมสีฟ้าๆนี่นะครับก็คือเขตพญาไทกับดินแดงอันนี้ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็2เขตเต็มๆนะครับไม่แบ่งแขวงอะไรทั้งสิ้น เขต7ครับเหมือนเดิมทุกประการบางซื่อครับก็ยังอยู่กับดุสิตแขวงถนนนครชัยศรีเหมือนเดิม เขต8ครับเหลืองๆนี่ครับ หลักสี่เฉพาะแขวงทุ่งสองห้อง แล้วก็จตุจักรครับแขวงลาดยาวแขวงจตุจักรแล้วก็แขวงจอมพล มีสถานที่สำคัญครับก็คือตึกช้าง นะครับ ตลาดนัดจตุจักร สถานีขนส่งหมอชิด เมเจอร์รัชโยธิน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดแขวงทุ่งสองห้องก็พวกอะไรนะ ถนนแจ้งวัฒนะช่วงปลายๆนะครับผมไม่จะเป็นโลตัส บิ๊กซีหรือว่าดีอเวนิวนะครับ ส่วนเขต9เข้ามากระเถิบมานิดนึงเป็นสีส้มๆ นะครับแบ่งประหลาดๆนิดนึงนะครับดูมันเหมือนเป็นตัว Z หรือว่าเป็นรูปนกอะไรสักอย่างนะครับอ้าปากอยู่ <laughs> นะครับเพื่อนๆก็คงจะเห็นเหมือนที่ผมเห็นนะก็จะมีจตุจักรอยู่2แขวงนะครับก็คือแขวงจันทร์เกษมกับแขวงเสนานิคม นะครับแล้วก็หลักสี่เขตหนึ่งครับเป็นแขวงตลาดบางเขน นะครับก็คือพวกหลักสี่พลาซ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือปัจจุบันเป็นอะไรนะครับไอทีสแควร์ นะครับแล้วก็เขตบางเขตนะครับเฉพาะแขวงอนุสาวรีย์ก็อย่างเช่นอะไรครับเซ็นทรัลรามอินทราเป็นต้นพวกนี้นะครับจะอยู่ที่เขต9นะครับส่วนเขต10ครับอันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเขตเดียวเต็มๆครับดอนเมืองเขต11ครับสายไหมครับเอาแค่2แขวงก็คือแขวงสายไหมแล้วก็แขวงคลองถนน นะครับผมไม่นับอเงินเพราะอเงินไปอยู่กับเขต12ครับนี่ครับอเงินเป็นสีฟ้าๆข้างๆ จะอยู่กับท่าแล้งของบางเขนแล้วก็ จระเข้บัวนะครับ ไม่คือจระเข้ไม่มีสระอะเป็นจอจานรอเรือสระเอขอไข่ไม่โทแล้วก็บัวนะครับ แบ่งแปลกๆดีไหมเขต12แล้วเขต13ครับโอ้โหนี่ยิ่งแหว่งเข้าไปใหญ่มีเขตลาดพร้าวเฉพาะแขวงลาดพร้าวแล้วก็แขวง ขอไปเขตเบิงกลุ่ม2แขวงนะครับคือแขวง นวลจันทร์กับแขวงนวมินทร์ นะครับ แล้วก็เขต14นะครับผมเขตบางกะปิสีเหลืองๆนี่นะครับก็คือเขตบางกะปิทั้งเขตแล้วก็ เขตวังทองหลางเฉพาะแขวง คลองเจ้าคุณสิงห์ เขต15ครับเขตสีเขียวๆนี่เป็นเขตบึงกลุ่มกับคณะยาวทั้งเขตนะครับแล้วก็ บึงกลุ่มเฉพาะแขวงคลองกลุ่ม นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าไปเสรีไทยก็คือเจอทั้งเส้น นะ แล้วก็เขต16นะครับผมสีส้มๆนี้นะครับก็คือแขวง3แขวงของเขตคลองสามวาคลองสามวาเมื่อก่อนเขตเลือกตั้ง เขาเรียกว่าทั้งเขตใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาแบ่ง2แขวงเลยมาอยู่กับเขต17คลองสามวามีแค่นี้ครับโอ้โหหาเสียงง่ายขึ้นครับเหลือแค่3แขวงเท่านั้น แต่อีก2แขวงที่เหลือจะงงๆหน่อยจะถูกทิ้งให้เคว้งคว้างนิดนึงเพราะว่าจะไปรวมเขต17ครับถึง5แขวงของเขตหนองจอก นะครับนี่ครับ แล้วก็เขต18นะครับผมก็คือแบ่งประหลาดนิดนึงจะเอาหนองจอกมา3แขวง แล้วก็เอามีนบุรีมาแขวงหนึ่งก็คือแขวงแสนแสบแล้วก็ลาดกระบังมาแขวงนึงครับคือแขวงลำประทิว นะครับ เขต16คงไม่ต้องคิดอะไรมากเขามีซาฟารีเวิลด์เขต17ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดหนองจอกนะเพราะนั้นตลาดหนองจอกจะอยู่เขต17แล้วเขต18จะเป็น พวก อะไรนะโหทุ่งนาเยอะเหมือนกันนะลำปะทิวก็เป็นพวกอะไร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังบางส่วนจะอยู่ลำปะทิว แสนแสบก็มีตัวเมืองมีนบุรีหรือตลาดมีนบุรีบางส่วนจะมาอยู่ เขาเรียกว่าพวกสถานที่ราชการจะอยู่ในแขวงแสนแสบนะครับ ส่วนเขต19ก็คือสีชมพูนี้นะครับ ก็คือตลาดมีนนะครับผมก็คือมีนบุรีแขวงมีนบุรีนะครับแล้วก็ สะพานสูง2แขวงนะครับก็ถามมาจากบางกะปิก็พวกเดอะพาซิโอ นะครับอะไรพวกนี้นะครับบิสทีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอยู่เขต19นะครับ แล้วก็เขต20ครับเขตลาดกระบังครับ มาทุกแขวงครับยกเว้นลำปะทิวลำปะทิวไปอยู่เขต18ก็มีหมดครับ ที่เหลือแขวงลาดกระบังแขวง คลอง2ต้นนุ่นแขวงคลอง3ประเวศแขวงทับยาวแล้วก็แขวงขุมทองนะครับ ส่วนเขต21ครับ ก็จะมี สีฟ้าๆนี่นะครับ เป็นสะพานสูงเฉพาะแขวงทับช้างแล้วก็ประเวศ2แขวงนะครับแขวงประเวศกับแขวงดอกไม้นะครับ ส่วนเขต22ครับก็จะเป็นสีชมพูนี่นะครับก็จะเป็นเขตสวนหลวงทั้งเขตแล้วก็แขวง หนองบอนของเขตประเวศนะครับถ้านึกไม่ออกให้นึกถึง พาราไดซ์พาร์คนะครับหรือซิตี้เซ็นเตอร์เก่ารวมถึงซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับก็นั่นแหละครับคือเขต22แล้วก็เขต23ครับอันนี้เหมือนเดิมทุกประการครับพระโขนงกับบางนา ส่วนทางฝั่งธนครับมีทั้งหมด10เขตอันนี้แบ่งประหลาดกว่าฝั่งพระนครอีกนะครับ เพราะว่าเขต24ปกติจะเป็นแค่คลองสานกับธนบุรีหรือว่าจะอาจจะรวมกับบางกอกใหญ่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับตอนนี้โอ้โหต้องไปรวมกับบางประกอบของแขวงบางประกอบของเขตราชบูรณะ นะครับโอ้โหแล้วตัวของเขตธนบุรีก็ต้องตัดแหว่งๆเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวจะไปอยู่กับใครเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับทีนี้มาดูเขต25บ้างครับก็จะเป็นเขตทุ่งครุทั้งเขตรวมกับ แขวงราชบูรณะของเขตราชบูรณะนะครับผมก็คือจะประมาณนี้นะครับพื้นที่ติดกับจังหวัดสมุทรปราการ นะครับแล้วเขต26ครับใครอยู่จอมทองนี่ก็เซ็งกันหน่อยนึงนะครับเพราะว่าต้องไปหาเสียงแขวงท่าข้ามของเขตบางขุนเทียนซึ่งโอ้โหมีพื้นที่ติดกับทะเลด้วยนะ โรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์อะไรประมาณนี้นะครับผมเทียนทะเลปลายๆนะครับ แต่มันก็มีทางเชื่อมเพราะว่ามันจะเป็นถนนพระราม2ตัดมาอยู่แล้วนะครับผมมันต้องผ่านเขตจอมทองอยู่แล้ว ส่วนเขต26คือจอมทองนะครับแล้วเขต27 บางขุนเทียนเป็นแขวงหลักครับแขวงแสมดำเป็นเขตเป็นแขวงที่มีประชากรเยอะอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้า ข้างเคียงอย่างที่ไม่ใช่ข้างเคียงที่อยู่ในเขตนี้ ก็อย่างเช่นเซ็นทรัลพระราม2นะครับบิ๊กซีพระราม2ทั้ง2แห่งเลยนะครับผมคาฟูเก่าอ่ะอันนึงมันอันนึงบิ๊กซีจริงๆอันนึงเป็นคาฟูเก่านะครับ รวมถึงโลตัสด้วยนะครับ ขออภัยครับ แช่ไว้นานครับหน้าจอเลยวูบขออภัย นะครับต่อไปครับเขต28นะครับผมเขตบางบอนนะครับ ครึ่งอ๋อ27รวมกับบางบอนด้วยนี่ใช่ไหมครึ่งเขต28ก็มีบางบอนเหมือนกัน และรวมกับ แขวงหนองแขมของเขตหนองแขมนะครับ แล้วก็รวมกับแขวงบางขุนเทียนของเขตจอมทองนะครับก็อย่างเช่นโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์นะครับผม ฮะแล้วก็เขต29นะครับเป็นเขตบางแคเฉพาะแขวงบางแคเหนือกับแขวงบางไผ่นะครับรวมกับแขวงหนองค้างภูของเขตหนองแขมนะครับผมเป็นสีส้มนะและเขต30นี่คือแขวงหลัก2กับแขวงบางแคของเขตบางแคนะครับรวมกับ3แขวงของภาษีเจริญนะครับตรงนี้นะครับ เขต31ครับตลิ่งชันกับทวีวัฒนาทวีวัฒนาทั้งเขตครับ แล้วก็ตลิ่งชันเกือบหมด ทุกแขวงของตลิ่งชันเขต32ประหลาดสุดครับบางกอกใหญ่ทั้งเขตก็จริงครับแต่รวมกับภาษีเจริญหน่อยนึงตลิ่งชันหน่อยนึงธนบุรีหน่อยนึงแล้วก็บางกอกน้อยอีกหน่อยนึงก็คือแขวงศิริราชส่วนเขต33ครับ ก็เขตบางพลัดทั้งเขตครับรวมกับเขตบางกอกน้อย4แขวงครับยกเว้นศิริราชถ้ารวมศิริราชจะเป็น5แขวงก็ครบทุกแขวงพอดี ครบทั้งเขตเลยนะครับนี่คือคร่าวๆของ เขตเลือกตั้ง33เขตในกทมครับช่วงนี้พักก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับพบผมต่อใน Election 66 กับ Toze Channel ครับ